เตรียมเลยปั๊บ เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวคลิปไหนที่ adpok มีเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะ เป็นคลิป test ให้ดูนะผมเรื่องการตัดต่อเรื่องการเล่นเกมนะครับพอดีวันนี้ adpok ไปส่งคอมให้ลูกค้ามา อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ พวกร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ขอนแก่นอะไรพวกเนี้ยถ้าแบบไม่ไกลมากเดี๋ยว adpok ขับรถไปส่งให้นะครับ โอเคติดตั้ง ซี พี ยู เสร็จแล้วนะครับแรมก็เป็นแรมสีขาวสวยๆแบบนี้เลย ปึ๊บเข้ากันกับเคสตู้ปลาเลยนะครับ นี่ เป็นแรมสีขาวไม่มีไฟนะครับก็ช่วยประหยัดงบนะครับลูกค้าก็ไม่ได้แบบอยากจะจัดเต็มอะไรขนาดนั้นนะครับอ่ะ เป็นแรมสีขาวก็ได้เหมือนกัน นะครับหน้าตาแรม โอเค ติดตั้งเลย อ่ะปึ๊บ นี่ ส่วนน็อต เอ็ม ทู นะครับโอ้เขาไม่ได้ขันมาให้เราด้วย เราต้องเอาออกมานะครับที่ป๊อกเปิดไปให้ดูเมื่อกี้ แล้วตอนน็อต เอ็ม ทู มาขันเอาเอง เออทำไมไม่ขันมาให้ นะครับ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวใส่ไว้เลยสองตำแหน่งนะ มันจะได้เก็บง่ายๆจะได้ไม่หาย นี่ครับแล้วก็มาหมุนใส่ตรงนี้ อ่ะโอเคครับผม จะมีเหลือน็อตตัวเล็กนะ ก็ขันไว้เลย อ่ะอันนี้ก็ขันไว้เผื่อลูกค้าอัปเกรดนะครับ เออกล่องนะ เอ็ม ทู แบบนี้ออกง่าย ไม่ชอบแบบเป็นแพ็กเกจกระดาษเลยแกะยาก แต่แบบประหยัดแบบกระดาษมันน่าจะลดต้นทุนนะครับ อ่ะใส่เข้าไป ฟึบ ก็เป็นอันเสร็จนะครับเร็วไหมทุกคน ประกอบ ซี พี ยู แรม SSD เอ็ม ทู นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัว ชุดน้ำนะครับติดตั้งฐานนะแล้วก็ แกะตัว supply แล้วก็แกะการ์ดจอเตรียมทีกันทีเดียวกันเลย adpok ก็เอาชุดน้ำออกมาแล้วนะครับเป็นชุดน้ำสามตอนเหมือนที่ adpok ได้บอกไว้เลยครับพัดลมก็มีสามตัวนะครับพัดลมก็ เป็น ออกแบบปกตินะครับแต่ก็หมุนได้ค่อนข้างดีนะครับใบพัดหนา ประกอบมาให้เรียบร้อยแล้วผมประกอบง่ายผมลดขั้นตอนในการติดตั้งนะครับ เนี่ย สวยไหมครับ แล้วก็ บล็อกน้ำก็เป็นแบบนี้นะครับสามารถหมุนกลับลงกลับด้านได้นะครับเดี๋ยวป๊อกจะหมุนให้ดูตอนประกอบเสร็จครับนี่ก็เป็นชุดน้ำสีขาวผมส่วนซ้ายนะครับเห็นไหมเขาก็เสียบมาให้เหลือแค่ตรงนี้เองนะครับทำให้เรา จัดสายง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนสายนี้ครับผมเขาก็จะมี สายตัวปั๊มน้ำนะครับแล้วก็สาย อาร์ จี บี ซิงก์กันกับตัวพัดลมนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาย ซี พี ยู fan นั่นเองนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมา ทำอะไรต่อดี unbox การ์ดจอเลยไหมอ่ะ เอาแบบต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับโอเค อ่ะการ์ดจอว่าผมใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วยังดีที่ adpok หาได้ผม สี่ศูนย์หกศูนย์ Galax ตัว สีขาวผมมีไฟ อาร์ จี บี ที่ตัวพัดลมนะผมพัดลมขนาดใหญ่หนึ่งร้อย สองมิลลิเมตรเลยนะครับส่วนถ้าใครอยากจะ ใช้เป็น ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ยก็ต้องเพิ่มงบอีกประมาณ ห้าถึงแปดพัน นะครับแต่ก็ต้องดูด้วยว่ามันจะได้สีขาวไหมนะครับสีขาวก็เกือบเกือบหมื่นนะครับก็ต้องดูงบของแต่ละคนดูความต้องการของแต่ละคนนะครับผมถามว่า เราประกอบ สี่ศูนย์หกศูนย์ ไปแล้ว ห้าศูนย์หกศูนย์ มันจะออกมาช่วงปลายเดือนกลางเดือนหน้าเนี่ย รอดีกว่าไหมหรือว่าจะประกอบเลยถ้าใครรอได้ก็รอถ้าใครรอไม่ได้ก็ประกอบก่อนก็ได้นะครับอันนี้ adpok แจ้งไว้ถามว่าความแรงมันจะต่างกันแบบก้าวกระโดดไหม adpok มองว่าไม่น่าจะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามันก้าวกระโดดจริงๆก็น่าจะสัก สี่ศูนย์หกศูนย์ เทียบกับ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti ราวๆนี้นะครับ เนี่ยโอเคผมประกอบก่อนใช้ก่อนนะครับไม่ได้แบบมีตกรุ่นอะไรหรอกมันก็ยังเล่นได้ผมแต่ถ้า ถ้าเทียบความแรงมันก็อาจจะแรงต่างกันไม่มากผมถ้า ตัวรุ่นมันไม่ได้ห่างกันเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ต้องเสียจงเสียใจไปนะครับก็เห็นมีคนไปคอมเมนต์ในกลุ่มว่าเออ ประกอบคอมมาร้านไม่แจ้งนะครับแต่ไม่ใช่ร้าน adpok นะผมไม่ใช่ร้าน adpok นะผม adpok ไปไปอ่านมาในกลุ่ม เอ็กซ์ ที เอ็ม ไอ ที นะครับ ถ้ารอได้ก็รอรอไม่ได้ก็ประกอบใช้ไปก่อนนะครับ เนี่ยเอาจริงว่าคอมที่ adpok ใช้อยู่ยังใช้ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ อยู่เลยแล้วพอมองว่าเฮ้ยเรา render งานเนี่ยความเร็วประมาณเนี้ยเราโอเคก็ยังใช้ได้ต่อนะผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อการ์ดจอใหม่เลยส่วนแรมแรมเครื่อง adpok ก็ยังเป็นแรมสิบหกเออก็ adpok ก็ยังใช้อยู่มันก็ไม่ได้แบบช้าหรือว่าหน่วงอะไรเลย adpok ก็ยังใช้อยู่นะทั้งที่เมนบอร์ดของ adpok เนี่ยมันยังเสียบได้อีกสองช่อง adpok ก็ยังใช้แรมสิบหกนะครับเออไม่ต้องแบบ ไปฟังคำพูดคนอื่นนะผมเอาที่เราแบบ เอาที่เราแบบพอใจในการใช้งานของเครื่องคอมแล้วถ้าเราถ้าเรายังพอใจในการใช้งานความเร็วของคอมของเราเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอัปเกรดไม่ต้อง ไปตามยุคตามสมัยไม่ต้องกลัวว่าจะตกรุ่นขอแค่ว่าเราพึงพอใจกับการใช้งานคอมของเราณเวลา ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็โอเคแล้วแต่ถ้าเรารู้สึกว่าวิ frame rate อยากได้ frame rate สูงขึ้นอยากให้การ render มันเร็วขึ้นเอออันเนี้ยเหตุผลที่ควรจะอัปเกรดนะครับ โอเคมาต่อเลยอันนี้ก็จะเป็นตัว sink อาร์ จี บี เข้ากันกับตัวเมนบอร์ดครับอันนี้ก็เสียบตรงการ์ดจอนี้เสียบกับตรงเมนบอร์ด โอเคตัวการ์ดจอมาแล้ว เป็นการ์ดจอยอดนิยมเลยนะครับ กาแล็ก สีขาว มีใครได้ยินเสียงตัดหญ้าบ้างทุกคน นี่มาแล้วนะครับ เป็นไงเป็นการ์ดจอที่สวยนะครับออกแบบพัดลมนะครับมีเล่นลวดลายนะครับช่วยให้การกวาดอากาศได้ดีขึ้น aerodynamic นะครับ ต่อไฟเลี้ยงแปด pin นะผมมี heat pipe สองเส้น เปิดโล่งทั้งหมดนะครับเจาะร่องในการ ระบายความร้อนตัวฟินนะครับแล้วก็ต่อหน้าจอได้สี่หน้าจอ ครับโอเคการ์ดจอก็ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะวางคู่กันกับตัวชุดน้ำเป็นไง ขาวไหมขาวไหมต่อมาเราก็จะมาแกะกล่องการ์ดจอผมตัวยุ่นยอดนิยมนะหกร้อยสิบวัตต์แปดสิบ Plus Silver นะครับผมประหยัดไฟได้ดีในงบประมาณไม่เกิน สองพัน อ่ะเป็น power supply ที่คุ้มมากเลย จะต้องลงรีวิวยังว่าอันนี้ยังไม่ลงเลยนะ เดี๋ยวเนี่ยแหละเดี๋ยว ทำคลิปประกอบคอมเสร็จก็เดี๋ยวทยอยลงคลิปรีวิวตัว ตัว power supply นะครับรีวิวตัวชุดน้ำครับแล้วก็ การ์ดจอมีไหมว่าอ๋อมีมีรีวิวการ์ดจอมีสามคลิปเลยผมคลิปรีวิวช่วงนี้แอปก็จะ ทยอยลงคลิปรีวิวนะครับเพราะแอปห่างหายจากคลิปรีวิวมานานพอสมควรเพราะช่วงนี้ก็ประกอบแต่คอมนะครับ สายเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ ใครอยากให้แอปรีวิวอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ เขาก็จะมี cable tie น็อตสีเงินมาให้นะครับครบเลย นี่อ่ะ เรากล่องออกดูสิแล้วมาวางคู่กัน นี่ เป็นไงวางคู่กันแล้วโอ้โห สวย แต่เสียดายสายนี้มันไม่เป็นสีขาวให้เนาะนี่ แล้วก็แรม แรมสีขาวแต่เป็นบอร์ดสีดำนะครับแต่ก็ ถ้าอยากได้เป็นบอร์ดสีขาวก็ต้องเพิ่มงบอีกแหละนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้แบบอินสีขาวในขนาดนั้นตัวนี้ก็ได้ผมก็อืมได้อยู่นะครับเพราะ มันก็ยังสวยอยู่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะเอา power supply ไปใส่เข้าไปในเคสกันนะผมแล้วก็เมนบอร์ดใส่เข้าไปในเคสเราไปดูขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะมาใส่ ฐาน ที่เราจะติดตั้งตัวชุดน้ำกันเลยนะครับ ปรับรูให้มันแมทกันนะครับ แมทเรียบร้อยเราก็เอาน็อตตรงนี้ผมสังเกตดูมันจะมีเล็กกับใหญ่นะครับเราเอาใช้อันใหญ่ แล้วก็ใช้มือหมุนไปก่อน เป็นแนวทะแยงนะครับ ผิดรูอีกโอ้ย ปึ๊บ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  โอ๊ย โดน โอ้อีกแล้ว <laughs> โดนอันนี้เสียบนะครับตรง ซี พี ยู fan เนี่ยอ่ะ โอ้สุดท้าย เราก็จะใช้ตัว ประแจที่เขาแถมมาให้ ในการขันเป็นแบบนี้นะโอเคสวมเข้าไปปุ๊บ แล้วก็หมุน ไอ้นี่มันหมุนยากแปลกๆโอเคต้องฟื้นหน่อยเหมือนมันติดล็อกนิดหน่อยนะครับ ได้แล้ว โอเค ต่อมาก็จะเป็นการติดตั้งฐาน นี่ฟึบ ฟึบ เอ้าหลุดมือ ไขควงไม่ใช่ขันนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราเมนบอร์ดเข้าไปใส่ในเคส ใส่ supply เลยครับ supply ใส่ด้านหลังแบบนี้นะ อ๋อผิดด้านผิดด้านอืมว่าอยู่รูน็อตไม่ตรง ช่วงนี้เป็นไรถ้าใส่ผิดด้านบ่อย ปึ๊บอ่ะฝั่งหนึ่ง ใส่เมนบอร์ดเข้าไปเลยครับ คราวนี้บล็อกใส่ Black ไอ โอ ถูกต้องแล้วนะ โอเค ขันน็อตโอ้ยมีการเด้งออกมาด้วยตอนนี้นะครับแอดป๊อกก็ได้ติดตั้งชุดระบายความร้อนด้วยนะครับสามตอนเรียบร้อยแล้วนะครับเสียบสายไฟเลี้ยง ซี พี ยู เสียบสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ด สาย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะผมพวก front panel พวก audio ต่างๆ ยู เอส บี เสียบครบนะครับทีนี้เราก็จะมาติดตั้งตัวชุดน้ำกันเลยนะครับอ่ะเอาซิลิโคนมา บีบนะครับเท่าเม็ดข้าวโพด ปึ๊บ ปึ๊บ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  อ่ะ ละเลงเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ชุดน้ำมาเลย สายเราก็จะดัด เป็นแบบ เป็นตัว S แบบนี้นะครับสวยๆแล้วเราก็ แกะอันนี้ออก ปึ๊บ ฝานี่ออกเลยก็ได้รู้สึกว่าจับไม่ถนัดฝาครอบนะครับ นี่สายก็เป็นตัว S แบบนี้นะผมสายอันนี้ดัดง่ายนะครับไม่ได้ฝืนอะไรเลยนะไอ้ประกอบไปโอ้ เป็นร้อยเครื่องแล้วมั้งเนี่ยอ่ะทีนี้เราก็วาง น็อตให้ตรงกันนะครับ อ่ะตรงเรียบร้อย เกี่ยวกันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ขันด้านบนหนึ่งสองสามอ่ะเข้ากันแล้ว ด้านล่าง โอเคถ้ามันลงแล้วเราก็เริ่มขันยาวๆได้เลย อ่ะอันนี้หมุนได้นะครับหมุนให้มัน โลโก้ตรงกัน โอเค ทีนี้เราก็เอา อันนี้นะครับมาจัดเรียงไว้ วางบนนี้ก่อน เกี่ยวสายนะครับล็อกสายให้มัน ดูตรงสวยงามเขามีมาให้ก็ ใส่ไปวันนี้มันจะได้เรียงกันสวยปุ๊บ ปุ๊บ นี่ก็จะเรียงกันแบบนี้ครับ อ่าเป็นไงสวยไหมครับ ทีนี้ ก็จะมีสายมาดูบ้างหรือมีสายอะไรบ้าง สาย อาร์ จี บี นะครับอันนี้เราก็จะไปเสียบซิงค์ ซิงค์กับกับ อาร์ จี บี พัดลมของตัวชุดน้ำนะครับนี่ เสียบต่อกันแล้วก็เหลือหัวเนี้ยไปเสียบที่ตัวเมนบอร์ดตรงนี้ โอเคจบไป สายอะไรอีก อ่าแล้วก็สายที่มันมาด้วยกันนะครับก็จะแยกออกมานี่ก็จะเป็นสายเอามาเสียบตรง ซี พี ยู fan นะครับตัวเมนบอร์ดจะได้คำนวณว่าเอ้ย ซี พี ยู ร้อนท่านี้พัดลมควรจะหมุนกี่รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนอันนี้ สายชุดน้ำอีกอันหนึ่ง นะครับตัวปั๊มน้ำเนี่ยก็เสียบตรงปั๊มนะครับมันจะมีคำว่าปั๊มอยู่มันเขียนว่าอะไร ปั๊มแฟนหนึ่งนะครับตรงนี้เสียบเสียบตรงนี้ ซี พี ยู fan เสียบตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวก็ขอไปเสียบสายก่อนเราก็มาติดตั้งการ์ดจอกันเลยนะครับ ปลดสลักปั๊บแล้วก็เอาสล็อตตรงนี้ออกนะครับ น่ะลืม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  อืม โอ้เป๊ะเวอร์ อ่ะแล้วก็ เสียบสายไฟเลี้ยง ผิดทางผิดทาง จะกลับด้านก่อน อ่ะต้องอยู่ในลักษณะนี้ ถูกไหมวะโอ้ถูกแล้วนี่วะ อืมโอเค อันนี้ก็จะเป็นสาย อาร์ จี บี นะครับ เดี๋ยวไว้ ร้อยไปข้างหลังแล้วก็ค่อยเดมาข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้ สวยงาม เอาเข้าไปเข้าไป อ่าโอ้เนียนตาอยู่ดีล่ะเนาะ ไอ้ตรง สายไฟเนี่ยเขาน่าจะขยับมาตรงนี้เนาะมันจะได้ไม่ไม่บังตัวหนังสือภาษาอังกฤษ เออดูดิ อ่ะเริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะมาดูสรุปจบอีกทีนึงครับแล้วก็มาอัปเดตด้านหลังกันบ้างนะครับแอดป๊อกก็ได้ทำการเก็บสายเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาย supply นะครับแต่ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกสายพัดลมต่างๆก็เอาแอบไปข้างล่างแบบนี้นะครับสาย อาร์ จี บี สาย front panel นะครับครบนะครับรวบสายไฟต่างๆเรียบร้อยนะครับนี้ก็เหลือปิดฝานะครับประกอบจัดสายให้พร้อมใช้เลยเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับมาแล้วครับนี่ด้านหน้าเป็นไง สวยเลยไหมครับนี่ ติดอย่างเดียวเมนบอร์ดถ้าเมนบอร์ดสีขาวเนี่ยโอ้โหยังสวยนะครับดูครับงานเก็บสายต่างๆนะครับผม อุ้ยไม่มีแบบพาดมาจากข้างล่างนะครับนี่ก็จะโอ้ โอ้ เสียบ <laughs> โดนนิดทิ่มนิ้วแล้วเลือดออกไปเนี่ยฮะ โอ้โห ครับนี่ก็เก็บสายเรียบร้อยนะผมสาย ยู เอส บี สาย Audio ด้านหน้าเคสสาย front panel นะครับนี่ก็เป็นสาย อาร์ จี บี การ์ดจอผมก็วิ่งมาผมออกจากนี่แล้วเข้ามานี่ผมจะเป็นสองโซนนะว่าไงโซนตรงนี้โซนนี้จะไม่โยงหนีบกันแบบนี้นะครับไม่งั้นมันมันจะเป็นแบบสองเส้นวายมันจะไม่สวยส่วนนี้จะเป็นสายพัดลมนะครับเนี่ยก็รวบตึงแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ส่วนนี้เป็น สายตัดสายเป็นรูปตัว S นะครับเป็นไงสวยไหมส่วนนี้ก็เป็นพวกสาย ซี พี ยู fan นะผมนั่นก็คือนี้เออถูกต้องแล้วนะครับก็จะหมุนตามความร้อนพัดลมนะครับตรงนี้ ก็เป็นสายตัวไฟเลี้ยง ซี พี ยู ครับผมส่วนนี้ก็รวบตึงสายไฟเลี้ยงตัว พัดลมแล้วก็ อาร์ จี บี นะครับนี่ก็เป็นสาย อาร์ จี บี ตัวพัดลมแล้วก็ตัวบล็อกน้ำนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นสายตัว ปั๊มนะครับก็วิ่งขึ้นมาแล้วก็ออกนี่แล้วก็เก็บสายเรียบร้อย ส่วนนี้ก็จะเป็นสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ด ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ ก็จะเอาสาย ตัว ชุดน้ำมาบังตรงนี้ไว้นะครับเห็นไหมมันก็จะดู กลืนนะครับส่วนพัดลมนะครับถ้าสังเกตมันจะหงายคว่ำไม่เหมือนกันเลยปะตรงนี้เห็นไหมดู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 ดีๆนะตรงนี้ กับตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมมันมันหงายไม่เหมือนกันไอ้สามพัดลมนั้นเนี่ยก็จะดูดลมจากภายนอกเข้ามาภายในส่วนนี้จะดูดจากภายในออกไปภายนอกนะครับภายในไปภายนอกภายในออกไปภายนอกนะครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงผมว่าลมมันจะเข้าระบายความร้อนพอไหมเพราะว่าในขณะที่ว่าลมมันหมุนเนี่ยมันก็จะมีลมกระจายออกขอบๆนะครับก็โฟล์อากาศได้ดีมากนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นเบื้องหลังต่างๆครับ การประกอบโอเคเดี๋ยวป๊อกขอลงวิดีโอติดตั้งตัวโปรแกรมอะไรให้เรียบร้อยแล้วเราจะมาดูตอน setup ไฟเป็นสีขาว ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับคอมตัดต่อออกแบบและเล่นเกมนะครับปรับไฟสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ มองเห็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างครับผมเป็นไง ใครที่ชอบคอมสวยๆสีขาวแบบนี้นะครับ บอก adpok ได้เลยนะผมสีไฟเนี่ยก็สามารถปรับได้ตามใจชอบนะครับมีโหมดไฟให้เลือกเยอะเลยครับแต่เครื่องนี้ลูกค้าบอกว่าให้ปรับเป็นไฟสีขาวนะครับเป็นไงโอ้โหบอกเลยว่า สวยงามมากครับทุกคนใครชอบแนวนี้ไม่ผิดหวังนี่มาพร้อมชุดน้ำสามตอนนะครับทำให้คอมเครื่องนี้เนี่ยดูสวยดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะผมพร้อมทั้งระบายความร้อน ซี พี ยู ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม ซี พี ยู โหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำงานหนักๆก็ไม่ร้อนนะครับทำให้ความเร็วคงที่เสถียร จับคู่ จับคู่กับแรมสามสิบสองกิกสีขาวนะครับนี่ ไม่มีไฟก็สวยเหมือนกันนะครับเห็นไหม เข้ากันกับตัว ท่อชุดน้ำแล้วก็สายไฟสีขาวมากๆเลยนะครับเห็นไหม สวยเลยนะครับ ส่วนของเมนบอร์ดนะครับถ้าเป็นเมนบอร์ดตัว gaming เนี่ยบอกเลยว่าจะดูสวยขึ้นมากกว่านี้นะครับก็จะเป็นเมนบอร์ดพวก sink ต่างๆนะครับเนี่ยไอ้พวก ตรงนี้หนึ่งจุดตรงนี้หนึ่งจุดจะเป็นสีเงินนะครับก็จะเข้ากับ คอมตู้ปลาสีขาวมากอีกด้วยนะครับไปดูรีวิวในช่อง adpok ได้นะครับผมว่า ใส่เมนบอร์ดตัว เอ็ม เอส ไอ Gaming แล้วเนี่ยมันจะสวยงามแค่ไหน ส่วนท่อชุดน้ำนะครับก็ดัดเป็นตัว S นะครับสวยงาม ทำให้เรามองตัวท่อน้ำแล้วเนี่ยดูเหมือนแบบมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนั่นเองในส่วนของการ์ดจอผมเป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับสีขาวสวยมากนะครับ backplate สีขาวแบบนี้เลย พร้อมทั้งมีไฟตรงคำว่า GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ มีไฟที่ตัวพัดลมอีกด้วยนะผมสวยงามมาก ในส่วนของสายไฟ power supply นะครับก็จะเป็นสายสีขาวนะผมทำให้ดูสวยดูขาวมากยิ่งขึ้นนะครับผมในส่วนของตัวไฟเลี้ยง ซี พี ยู ไฟเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับรวมไปถึงสายไฟเลี้ยงการ์ดจอนะครับผมจัดเรียงสายให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลย ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อก็ให้มาครบนะครับ ยู เอส บี สูงถึงสามช่องมีที่เสียบไมค์ที่เสียบหูฟัง ปรับโหมดไฟผ่านตัวเคสได้ปรับโหมดไฟผ่านตัวโปรแกรมได้มีปุ่มเปิดเครื่องปุ่มรีเซ็ตไฟแสดงสถานะเครื่องและไฟโหลดของเครื่องครบเลยครับเครื่องนี้ สำหรับใครที่สนใจสั่งคอมสั่งโน้ตบุ๊กนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเล่นเกมคอมทำงานคอมเทรดหุ้น adpok จัดให้ได้หมดนะครับจะส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งรับประกันจากศูนย์เลยนะครับติดต่อผ่าน adpok ได้เลย แต่วันนี้ adpok ขอตัวไปก่อนนะผมอยากได้แบบไหนทักมาหา adpok จัดสเปคคอมได้เลยนะครับ